เหลี่ยมน้ำเมืองราช
ใช่
ถามจริงๆเลยนะเขาจะมาที่นี่
เขาจะมาที่นี่
เหลี่ยมน้ำเมืองราช
เหลี่ยมน้ำเมืองราช
เยอะไปอีหนูเยอะไปลูก
อาจารย์เหลี่ยมไม้ยัง ผมรอเจอเขาอยู่อาจารย์เหลี่ยมไม้ยัง
นี่คืออาจารย์เหลี่ยม อ่ะทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม
ตัวจริงว่า
อ่ะแทนทำเพลงลูก
โอ้สาวนี้ใช่เลยอาจารย์เหลี่ยมจริงๆด้วย
ต้องฟังเสียงด้วยอาจารย์เหลี่ยมเนี่ยต้องฟังเสียงด้วย
น้ำมันเลียงผาปวดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกตามข้อเนื้อข้อกระดูกตื่นเช้าขึ้นมาอุจจาระเหม็นบูดเหม็นหืนนี่น้ำมันเลียงผาของเราช่วยได้สินิ้วขอกราบแทบเท้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ สุดยอด
โอ้
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้กับผมเหลี่ยมณเมืองราชกลับมารับใช้พ่อแม่พี่น้องณโชว์รูมยามาฮ่าอีกครั้งหนึ่ง10 นิ้วของผมเหลี่ยมณเมืองราชขออาราธนาพุทธังอาราธนานังธรรมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังสายตาของท่านจับจ้องด้านหน้าเวทีภาชนะหนึ่งผืน เราจะเสกวิญญาณของกบเข้าไปอยู่ในภาชนะ โอ้มาแล้วครับตอนนี้ มีไหมปวดเมื่อยตามร่างกายถ้าปวดเมื่อยตามร่างกายเรามีน้ำมันตักเลียงผา3 ขวด100 บาทอ้าวไม่สนใจน้ำมันเหรอ
ไม่เอา
อันนี้สกัดจากหัวเลียงผา
ช่างหัวมึงเถอะ
ชมการแสดงชุดต่อไปกบบิน เพลงมา
เฮ้ย
ชอบด้วย เอากบกูตายเลย
ทำมาใหม่ มันทำอะไรให้อ่ะ กบมันโดดกบโดดพุดแล้วมันตีตีตีทำมาใหม่
อันดับต่อไปน้ำมันเลียงผาครับ3 ขวด100 บาท เราสกัดจากหัวเลียงผาแล้วก็หัวหลวงพ่อด้วย สายตาของท่านจับจ้องด้านหน้าเวทีชมควายธนูบิน3 ขวด 20ตอนนี้
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี